เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสวิตเซอร์แลนด์ติดอันดับ1ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกมาหลายปีแล้ว วันนี้ผมจะมาไขความลับว่า ชาวสวิสมีแนวคิดและวิธีใช้ชีวิตอย่างไร ที่ทำให้พวกเขามีความสุข และทำให้ประเทศพวกเขาเป็นสวรรค์บนโลกได้
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกวิถีชีวิตแบบชาวสวิสที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเพื่อนๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตไปตลอดกาลตั้งแต่หลักการทำงาน การใช้เงิน ไปจนถึงการสร้างความสมดุลชีวิต พร้อมเทคนิคที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง มาเริ่มกันที่หลักการแรกเลย คือทำงานเพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่ชีวิตเพื่อการทำงาน ชาวสวิสส่วนใหญ่จะทำงานสัปดาห์ละ 40-42 ชั่วโมงเท่านั้น แถมยังมีวันหยุดปีละ 20-25 วัน พวกเขาเชื่อว่าการพักผ่อนอย่างเต็มที่จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น และที่สำคัญ พอถึงเวลาเลิกงาน พวกเขาจะไม่เช็คอีเมลหรือตอบงาน เพราะเชื่อว่าเวลาส่วนตัวต้องเป็นของตัวเองจริง ๆ เทคนิคที่เราเอามาใช้ได้คือ ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนระหว่างเวลาทำงานกับเวลาส่วนตัว ปิดการแจ้งเตือนงานหลังเลิกงานไปเลย
หลักการที่ 2 คือคุณภาพเหนือปริมาณ ไม่ว่าจะเป็นงาน การซื้อของ หรือแม้แต่มิตรภาพ ชาวสวิสจะไม่รีบร้อน พวกเขาใช้เวลาในการทำงานอย่างพิถีพิถัน ทำน้อยแต่ทำดี เลือกซื้อของที่มีคุณภาพและใช้ได้นาน แม้จะแพงกว่า ในเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นกัน พวกเขามีเพื่อนไม่เยอะ แต่เป็นเพื่อนที่ลึกซึ้งและไว้ใจได้จริง ๆ เทคนิคที่เรานำมาใช้ได้คือ ก่อนซื้ออะไร ถามตัวเองว่าของชิ้นนี้จะใช้ได้นานแค่ไหน แทนที่จะมองแค่ราคา ใช้หลัก cost per use ในการคิดนั่นเองครับ มาต่อกันที่หลักการที่ 3 คือเรื่องเงิน ชาวสวิสมีนิสัยออมเงินที่เก่งมาก พวกเขาจะออมเงินก่อน แล้วค่อยใช้ที่เหลือ ไม่ใช่ใช้เงินก่อน แล้วค่อยออมที่เหลือนะ พวกเขามีกฎ 50 30 20 เมื่อได้เงินเดือนมา 50%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 30%สำหรับของที่อยากได้ และ 20%สำหรับการออม และที่สำคัญ พวกเขาไม่ยอมซื้อของที่เกินตัว ถ้ายังไม่มีเงินพอ จะรอเก็บเงินก่อน ไม่กู้หรือผ่อนเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย เทคนิคที่เรานำมาใช้ได้เลยคือ ใช้กฎ 24 ชั่วโมงก่อนซื้อของแพง รออย่างน้อย 1 วันก่อนตัดสินใจ จะช่วยลดการซื้อของแบบใช้อารมณ์ลงได้ครับ
หลักการที่ 4 ชาวสวิสรักธรรมชาติมาก พวกเขาจะออกไปข้างนอกเกือบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การปั่นจักรยาน หรือแค่นั่งริมทะเลสาบ การได้อยู่กับธรรมชาติไม่ได้แค่ทำให้สุขภาพดี แต่ยังช่วยลดความเครียด เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ และทำให้มีมุมมองชีวิตที่กว้างขึ้น พวกเขาเชื่อว่า เมื่อเรามองเห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ จะทำให้ปัญหาเล็กๆ ในชีวิตดูไม่ใหญ่โตอีกต่อไป เทคนิคที่ดีมากและน่านำมาใช้ได้เลยคือ แม้ว่าเราจะอยู่ในเมือง ก็ควรหาเวลาไปสวนสาธารณะ เดินเล่นที่สกายวอล์กหรือแค่ดูต้นไม้จากหน้าต่างของออฟฟิศก็ช่วยลดความเครียดได้ดี ไปต่อกันที่หลักการที่ 5 เรื่องความตรงต่อเวลาและความน่าเชื่อถือ สำหรับชาวสวิสการมาสาย 5 นาที ถือเป็นการไม่เคารพคนอื่น แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องกฎระเบียบ มันคือการสร้างความไว้วางใจในสังคม เมื่อทุกคนเชื่อถือได้ ชีวิตจะไหลลื่น ไม่ต้องกังวลหรือเสียเวลารอ ระบบขนส่งสวิสตรงเวลาที่สุดในโลก เพราะทุกคนเข้าใจและร่วมมือกัน เทคนิคที่เราควรนำมาใช้คือ ให้เริ่มจากการตรงต่อเวลาในเรื่องเล็กๆ เช่น นัดเพื่อน นัดงาน ทำให้เป็นนิสัย จะสร้างความน่าเชื่อถือและเพิ่มคุณค่าในตัวเอง
มาถึงหลักการสุดท้ายคือการมีส่วนร่วมกับชุมชน ชาวสวิสเชื่อว่าความสุขของตัวเองเชื่อมโยงกับความสุขของคนรอบข้าง พวกเขามักจะเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ร่วมกิจกรรมในท้องถิ่น ไม่ได้แค่คิดถึงตัวเองคนเดียว แต่คิดถึงส่วนรวมด้วย การให้และการแบ่งปันไม่ได้แค่ทำให้คนอื่นมีความสุข แต่ยังทำให้เราเองใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย และรู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่น ในโลกที่วุ่นวายและเร่งรีบไปหมด เทคนิคที่น่านำมาใช้มากๆเลยก็คือ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ร่วมกิจกรรมชุมชน หรือการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้อื่น
ชาวสวิสให้ความสำคัญกับอาหารสดใหม่จากท้องถิ่น พวกเขาชอบไปตลาด ซื้อผัก เนยแข็ง หรือช็อกโกแลตที่ทำกับฟาร์มใกล้บ้าน ไม่ใช่เพราะถูกกว่า แต่เพราะเชื่อว่าความใกล้ชิดกับชุมชน และคุณภาพของอาหาร ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยตรง เราจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของคนสวิสสะท้อนความคิดเรื่องคุณภาพมากกว่าปริมาณอย่างชัดเจนครับ ตลาดสดในแต่ละเมืองเต็มไปด้วยผัก ผลไม้ ชีส และขนมปังที่ทำใหม่ๆทุกวัน การได้คุยกับเกษตรกรหรือคนทำขนมปังโดยตรงทำให้ผู้ซื้อรู้สึกเชื่อมโยงกับคนในชุมชน ไม่ใช่แค่การซื้อของ แต่เป็นประสบการณ์ทางสังคม เนยแข็งและช็อกโกแลต คือสัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือความหลากหลายและความใส่ใจในรสชาติ แต่ละแคว้นมีสูตรหรือวิธีทำที่ต่างกันเล็กน้อย คนสวิสจึงภูมิใจในการได้กินของแท้จากในท้องถิ่นของตัวเอง มันไม่ใช่แค่การกิน แต่คือการเลือกใช้ชีวิต คนสวิสอาจจ่ายแพงกว่านิดหน่อย เพื่อซื้อของสดจากเกษตรกร แต่พวกเขามองว่านี่คือการลงทุนกับสุขภาพ และเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่นไปพร้อมกัน
ไม่ได้มีแค่เรื่องอาหาร แต่รวมถึงการใช้ชีวิตโดยรวม พวกเขาเชื่อว่าการได้กินของดี สูดอากาศบริสุทธิ์ และออกกำลังกายท่ามกลางภูเขาและธรรมชาติรอบตัว คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีสมดุล พูดได้ว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ อาหารไม่ใช่แค่สิ่งที่กินเข้าไป แต่คือวิธีรักษาสุขภาพ สร้างสายสัมพันธ์ และคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของสังคม
สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ คนสวิสไม่ได้แค่เสพความสวยงามจากธรรมชาติ แต่ยังดูแลธรรมชาติเป็นอย่างดี ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทำลายเส้นทางเดินเขา และมีกฎระเบียบเข้มงวด เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้สำหรับคนรุ่นต่อไป พูดได้ว่าสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ ธรรมชาติไม่ใช่เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือครูผู้สอนเรื่องความเรียบง่าย ความสงบ และสร้างความสมดุลให้กับชีวิต
มาดู Comment of the Day กันครับ
มาสรุปเคล็ดลับการใช้ชีวิตแบบคนสวิสกันครับ 1. สร้างสมดุลให้กับงานและการใช้ชีวิต 2. เลือกคุณภาพมากกว่าปริมาณ 3. มีวินัยทางการเงิน 4. เชื่อมโยงกับธรรมชาติ 5. ตรงต่อเวลาและมีความน่าเชื่อถือ 6. มีส่วนร่วมกับชุมชน ผมเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องย้ายไปสวิสเพื่อมีชีวิตที่มีความสุข เพียงแค่นำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเอง ลองเริ่มจากข้อใดข้อหนึ่งดูนะครับ และมาบอกกันในคอมเมนต์ว่าข้อไหนที่คุณคิดว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตคุณมากที่สุด
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Kai Idea และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ